สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ จะมาสอนการทำหน้าปกในช่อง YouTube ของเรานะคะสำหรับใครที่กำลังเริ่มมาทำ YouTube ใหม่นะคะ แล้วต้องการที่จะใส่หน้าปกนะคะ ทุกคนให้เรามาทำหน้าปกจากแอปนี้เลยค่ะ ในมือถือของเราเองค่ะ ก็คือชื่อแอปว่า PixelLab นะคะ ค่ะสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดาวน์โหลดมานะคะ ให้เข้าไปดาวน์โหลดที่ Play Store ค่ะ คลิกเข้าไปที่ Play Store นะคะ แล้วก็ไปพิมพ์ search หาค่ะ อันนี้คือดาวน์โหลดมาแล้วนะคะ ก็จะขึ้นอยู่ด้านบนนี้เลยก็คือ นี่นะคะ P I S E L L A B นะคะ PixelLab นะคะ ทุกคนจะเป็นโลโก้สีฟ้าแล้วก็ตัว P อยู่ด้านในนะคะค่ะสำหรับใครที่ยังไม่ดาวน์โหลดก็กดดาวน์โหลดเลยนะคะ แต่สำหรับใครที่ดาวน์โหลดมาแล้วก็เปิดเลยค่ะ เราทำไปพร้อมกันเลยนะคะ เปิดเข้ามาเลยค่ะ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้เลยนะคะ ทุกคน มีพื้นหลังให้เราเลือกค่ะ อยู่ที่ว่าเราชอบพื้นหลังแบบไหนนะคะ โดยส่วนตัวแล้วนะคะ ชอบอะไรที่แบบจะว่าเรียบก็ไม่นะคะ ก็เอาพื้นหลังนี้ละกันนะคะ ดูแบบง่ายๆดีนะคะ เรียบเกินไปก็นะ หรือจะเอาแบบอันนี้ก็ฉุดฉัดเกินไป อ่า เอาตามสไตล์ของตัวเราเองเลยค่ะทุกคน เอาพื้นหลังนี้ละกันนะคะ เคล็ด อ่า ที่จะบอกนะคะ เคล็ด ทุกคนให้เวลาที่เราทำนะคะ ให้เราพยายามทำให้อยู่ตรงกลางนะคะ อยู่ตรงกลางเนาะ แต่ก่อนอื่นเลยนะคะ ให้เราไปตั้งค่าไซส์ของมันก่อนนะคะ ก็คือจุดสามจุดบนขวาสุดนี้เลยนะคะ ให้เราคลิกไปเลยค่ะ คลิกไปแล้วนะคะ แล้วก็ไปเลือกที่ว่า image size นี่นะคะ ทุกคน คลิกเข้าไปค่ะ ของ YouTube นะคะ ถ้าเราจำไม่ผิดนะ สองศูนย์สี่ห้า อ่ะ ลองตั้งไปก่อนนะทุกคนว่าจำได้คร่าวๆ หนึ่งห้าสี่มั้งประมาณนี้นะคะ ถ้าไม่ถูกยังไงเดี๋ยวเราก็สามารถกลับมาแก้ไขได้นะ เรื่องไซส์นะคะ ไม่เป็นไรนะคะ ไม่ต้องตกใจค่ะ กดตกลงเลยค่ะ พอเราได้มานะคะ รูปร่างหน้าตาก็จะเปลี่ยนไปใช่ไหมคะ ค่ะ ให้เรามาแก้ไขข้อความตรงนี้เลยค่ะ ถ้าเราจะแก้ไขข้อความให้เราไปจิ้มนี่นะคะ แล้วก็จะมีตัว A ด้านล่างนี้นะคะ ทุกคน ให้เรามากดตัว A ล่างนี้เลยค่ะ แล้วก็กดที่รูปปากกานะคะ รูปปากกาดินสอนี้นะคะ Edit นี่นะคะ ค่ะ แล้วก็แก้ไขเลยค่ะ พิมพ์ชื่อช่องของเราเลยนะคะ อ่า ชื่อช่องของเราคือ ชื่ออะไรเราก็พิมพ์ไปนะคะ Family นะคะ อันนี้คือชื่อช่องของเรานะคะ ช่องเราเองชื่อ Nanny Family ค่ะ กดโอเคเลยค่ะทุกคน ใหญ่ไปไม่ต้องตกใจนะคะ เดี๋ยวเราไปปรับได้นะ แต่ให้เราไปเลือกสีกันก่อนค่ะ เลือกสีเราจะเอาสีอะไรดี เราเลือกตามใจชอบเลยนะคะ ย้ายตัวนี้อยู่ข้างบนก่อน สีชมพูไหม สีเขียวไหม เดี๋ยวนะคะ สีฟ้าก็ได้นะคะเนาะทุกคนเนาะ อ่า หรือว่าเราจะทำ เราจะมาลดไซส์ตรงนี้ก็ได้นะ หรือว่าเราจะใช้นิ้วมือเราในการย่อ เนี่ยค่ะ ทำแบบนี้ได้นะทุกคน ลดย่อลงนี้ก็ได้นะคะ พยายามอย่างที่บอกนะคะ พยายามทำให้อยู่ตรงกลางนะคะทุกคน พอเอาไปขึ้นที่ อ่า ช่องของเราแล้วอะ รูปภาพตัวหนังสืออะไรเนี่ยจะได้อยู่ตรงกลางนะคะ จะได้หัวจะไม่หายไป ข้างล่างก็จะได้ไม่หายไปนะคะ ทุกคน จะได้แบบอยู่ตรงกลางครบๆนะคะ ค่ะ หรือว่าเราจะทำให้ตัวหนังสือเอียงก็ได้นะ อ๋อ อันนี้ไปทางซ้ายไปทางขวาได้นะทุกคน เห็นไหม แต่ไม่ดีกว่านะคะเนาะ เอาแบบเดิมนั่นแหละค่ะ ดีแล้ว ถ้าฟอนต์นี้เราไม่ชอบใช่ไหม ไปเลือกฟอนต์ได้ค่ะ เราต้องเลือกฟอนต์ได้เลย ตัวอย่างดูได้ด้านบนเลยนะ ดูได้ด้านบนเลยว่าเราชอบฟอนต์แบบไหน เลือกเอาเลยนะคะอืม มีฟอนต์หลากหลายเลยนะ เลือกตามที่เราชอบเลยนะ เอาวันนี้ก็แล้วกัน เยอะไปละ เยอะไป <laughs> แป๊บหนึ่งนะ เรายัง เราขอเลือกฟอนต์แป๊บหนึ่งนะ อ่ะ ง่ายๆนี้ก็แล้วกันค่ะ อันนี้ก็ได้ค่ะ โอเค อ่า แบบนี้ค่ะ พอได้ฟอนต์มาแล้ว เราอยากจะทำให้ ให้มันเป็นครึ่งวงกลมก็ได้นะ อ่า เช็คถูกเลยค่ะ อืม เห็นไหม ได้แล้วค่ะ ได้แล้ว ต่อไปนะคะ เราจะเพิ่มรูปภาพเข้ามานะคะ ก็คือเรามากดที่หกเหลี่ยมด้านล่างตรงกลางนี้เลยนะคะ แล้วก็กดที่ Import นี้ค่ะ กดเข้ามาเลยค่ะ เราก็มาเลือกรูปภาพของเรานะ ว่าเราอยากจะเอารูปภาพไหน ก็จะเลือกรูปภาพนี้นะคะ เพราะเป็นครอบครัว เป็นเกี่ยวกับช่องเกี่ยวกับครอบครัวนะคะ แล้วก็กด ตก โอเค อ่า ทุกคน พอมานี่นะคะ รูปภาพได้แล้วนะคะ แต่พื้นหลังของรูปภาพนะคะ จะเป็นสีขาวใช่ไหม เราต้องการลบมันค่ะ เราไปนี่เลยค่ะ ไปนี้เลย หรือว่าใครจะสะดวกใช้ยางลบก็ได้นะ อ่า เดี๋ยวทำให้ดูนะ ถ้า ถ้าเป็นยางลบนะ เนี่ยค่ะ ลบแบบนี้ ลบแบบนี้ใช่ไหม ซึ่งมันเสียเวลาค่ะทุกคน เนี่ย เสียเวลามากเลย แต่เราจะไม่ใช้นี่นะคะ เราจะไม่ใช้ตรงนี้ เราจะแบ็กกลับไปก่อนค่ะ ให้เรามากดนี่เลย Eraser Color นี่นะคะทุกคน กดเข้าไปค่ะ อ่า เรามากดปุ่มเปิดนี้ค่ะ เห็นไหมคะ พื้นหลังก็หายไปแล้วใช่ไหมคะ เพราะว่าจะลบสีขาวออกไปแล้วนะคะ แล้วเห็นเสื้อไหมคะ เสื้อที่ เสื้อสีขาวนี้ก็หายไปใช่ไหม ไม่ต้องตกใจค่ะ เอ้า ฉันจะแก้ยังไง ไม่ต้องตกใจนะ มีวิธีแก้นะ ให้ทุกคนมากดนี่ค่ะ กดไปเลย นี่เห็นไหมคะ ลบไปเลยนี่เห็นไหมคะ พอกด พอกดที่เครื่องหมายลบเนี่ย เสื้อก็จะโผล่ออกมา ทุกอย่างก็จะชัดเจนออกมา แต่เราอยากจะให้มัน smooth กว่านี้ มันนวลกว่านี้นิดนึง เราก็มากดด้านข้างล่างนี้ค่ะ smooth นี้นะคะ กดเลขบวกเลยค่ะ บวกเข้าไปเลย นี่เลย เห็นไหมคะ ก็จะ smooth มา เราย่อหน่อยนะคะ อย่างที่บอกนะคะ ทุกอย่างจะต้องทำอยู่ตรงกลางนะ อยู่ตรงกลางหน่อยนะคะ เราอยากให้มันอยู่ข้างบนหรือข้างล่างเกินนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเอาไปขึ้นใน YouTube แล้วในช่อง YouTube ของเราแล้วมันจะตัดหายไปนะทุกคน โอเค พอได้มาแล้วเราอยากจะเพิ่มอะไรอีก เพิ่มโลโก้ YouTube ค่ะ อย่างที่บอกนะคะ โลโก้ YouTube โลโก้ Facebook โลโก้ต่างๆ เราต้องไปดาวน์โหลดจากเว็บไซต์มาก่อนนะคะ ค่ะ อันนี้เราก็ย่อมาหน่อยนะ ค่ะ จริงๆก็ไม่ต้องไปย่ออะไรมันก็ได้นะทุกคน อืม จะเอาโลโก้ Facebook ด้วยค่ะ อ่าทุกคน ภาพหายใช่ไหมคะ ไม่เป็นไรค่ะ ให้เราไปกดเครื่องหมาย กับบนนี้ค่ะ ที่อยู่ด้านล่างแผ่นดิสแผ่นดิสนี้นะคะ ทุกคนกดเลย เป็นอะไร พูดรัว พูดให้มันชัดๆหน่อย ใช่ไหม <laughs> โอเค เราจะเพิ่มอะไรอีก ไอ จี ค่ะ เพิ่มเข้าไป ทั้งที่ไม่ได้เล่นก็เพิ่มเข้าไป อ๋อไม่ใช่ค่ะ เล่นอยู่นะ ไม่ค่อยเข้าไปโพสต์เอง แอบไปส่องดารงดาราอยู่นะ เชื่อแหละหลายๆคนก็เป็น โอเค ได้มาแล้วค่ะ ก็ อะไรประมาณนี้นะทุกคน ได้มาแล้วค่ะ หรือว่าใครอยากจะเพิ่มสติกเกอร์ เขาก็มีสติกเกอร์ให้นะ มาเลือกสติกเกอร์นี้ได้เลยนะคะทุกคน อ่าลองสติกเกอร์หนึ่งอันละกัน ลองเฉยๆนะคะ ลองเฉยๆ สมมติเป็น อ่ะ รูปมือนี้ เห็นไหมคะ เนี่ย สติกเกอร์ก็มีนะ แต่ถ้าเราไม่เอาเราก็ไปกดลบ ตกลง เนี่ยค่ะ แค่นี้ อย่างที่บอกนะคะทุกคน พยายามทำให้อยู่ตรงกลางนะคะ พยายามทำให้มันอยู่ตรงกลางเนาะ แล้วก็ ทุกอย่างต้องอยู่ตรงกลางนะคะ เพราะว่าพอไปขึ้นในหน้าปกแล้วอ่ะ จะได้ดูสวยนะคะ ดูเต็มนะ ค่ะ ง่ายมากเลยใช่ไหมคะ พอเสร็จแล้ว เราก็มากดเซฟค่ะ บนแผ่นดิสก์ด้านบนนี้นะคะ กดเซฟเลยค่ะ Save as image นี้นะคะ แล้วก็ Save to Gallery ค่ะ เป็นอันสิ้น อันนี้ไม่ต้องตกใจนะทุกคน ไม่ต้องตกใจมันจะขึ้นแบบนี้ เราปิดไปเลยค่ะ พอปิดไปแล้วนะ เราอยากจะดูใช่ไหมคะ มาเปิดในแอป ใน Gallery อัลบั้มของเราเลยค่ะ นี่เลยค่ะ นี่ เห็นไหมคะ ได้มาแล้วค่ะ ได้มาเรียบร้อยนะคะ ขอบคุณทุกคนมากนะคะที่ติดตามกันนะคะ ทุกคนอย่าอยากลืมกด Subscribe แล้วก็กดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ให้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ค่ะ จะได้ทำคลิปต่อๆไปมาให้ทุกคนได้ชมกันนะคะ ถ้ามีอะไรอัปเดตใหม่ยังไง เดี๋ยวจะทำคลิปมาให้ทุกคนกันนะ เพราะว่า มือใหม่สำหรับการทำ YouTube นะคะ ไม่ต้องท้อนะคะ ทุกคน ถึงจะมียอดวิวน้อย เราก็ทำไปเรื่อยๆนะคะ สักวันเลยค่ะ เราก็จะถึงจุดหมายเป้าหมายของเราที่เราตั้งไว้นะคะ ทุกคน ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกคนค่ะ เราเองก็เป็นมือใหม่ในการทำ YouTube นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สำหรับวันนี้ก็แค่นี้นะคะ เดี๋ยวจะทำคลิปใหม่ๆมาให้ทุกคนอีกนะคะ ขอบคุณค่ะ ลองไปทำตามกันดูนะคะ ว่าได้หรือไม่ได้ยังไงนะคะ สวัสดีค่ะ